ใช่
เนี่ยแล้วมาคุเทศ
คนนี้เหรอ
สิบนิ้วผสานกานต์ทศนะ
ร้องดีกว่ามึงอีกคิดถึง
ขอเอ่ยว่าทักกราบท่าน ฟังสำเนียงเสียงของการ ส่งเสียงภาษา ภาษา ขอฝากผลงาน นะคนงาม โปรดช่วยติดตามเมตตา
ขอบคุณโลก
เสียงปรบมือนะครับพี่น้อง
ได้ไหม รับรางวัลก่อน